โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับรายการ PODCAST นะครับในหัวข้อของการทำโปรเจกต์จบ วันนี้อยู่กับผมนะครับนายศักดิ์สิทธิ์ขวัญงามครับผม
ครับ อยู่กับผมครับ นายสัตบันนุยราชครับผม
โอเคครับก่อนที่จะเริ่มคุยกันเนี่ยเรามาไอ้นี่กันก่อนดีกว่าว่า ก่อนเริ่มโปรเจกต์จบเนี่ยในช่วงปวชสองกำลังจะขึ้นปวชสามเนี่ย มันเป็นยังไงครับ
ผมต้อง เล่าเลยนะครับว่าก่อนที่จะเริ่มโปรเจกต์เนี่ย ทางคณะอาจารย์ทุกท่านนะครับ ได้ทำการวางแผนมาแล้วว่าโปรเจกต์เนี่ยควรจะดำเนินเป็นยังไงยังไงยังไง แผนการจะเป็นยังไงยังไงครับเขาได้วางแผนเรียบร้อยแล้วครับ ในตอนที่พอเราขึ้นปีสามปุ๊บเราก็จะได้ทำโปรเจกต์เลยนะครับผม
อ่าใช่ครับซึ่งเขาเนี่ยจะบอกเราตั้งแต่แรกแล้วนะครับช่วงปวชสองที่ใกล้จะขึ้นปวชสามเนี่ยว่า เราจะต้องทำโปรเจกต์นะครับ โอเค พอเรารู้แล้วเนี่ยว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงต้องวางแผนยังไง เปิดมาโปรเจกต์ปวชสามวันแรกเลยนะครับสิ่งที่เราเจอเลยก็คือ เขาจะให้เราออกแบบตัวละครมาสคอตก่อนพูดก่อนว่าการทำโปรเจกต์ในรอบนี้ของเราเนี่ยเราทำ เกี่ยวกับเป็นสื่อการละเล่นไทยให้เด็กๆนะครับ ซึ่งทางเราเนี่ย ก็มันแล้วแต่กลุ่มเนาะว่าจะได้เป็นหัวข้ออะไร อย่างผมนะจะได้เป็นการละเล่นเก้าอี้ดนตรี ทุกคนรู้จัก แต่เราจะทำยังไงให้มันน่าสนใจ และอย่างคุณบาสได้อะไรครับ
อย่างผมนะครับ ผมได้การละเล่นขี่ม้าส่งเมืองครับ
แล้วส่วนในเรื่องของมาสคอตนะครับ เราจะได้วาดมาสคอตทั้งหมดสิบตัวนะครับโดยเขาบังคับให้สามตัวเนี่ย เป็นตัวละครของเราใช่ไหมครับในกลุ่มสามคนที่ใส่ชุดสูท
ใช่ครับ
S-Back
ใช่แล้วครับ
แล้วตอนวาดมาสคอตนี่ เป็นยังไงบ้างครับถ้าอย่างของผมเนี่ยก็คือ ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากแต่ว่าจะไปมีปัญหาเรื่อง การคิดชุดไม่ออกซะมากกว่าว่าเราจะให้ตัวละครเราเนี่ยมันใส่ชุดยังไงเพราะว่าตอนนั้นเราก็แค่คิดว่าแบบโอเคมาสคอตแต่เรายังไม่รู้เลยว่า เรา จะวาง story ยังไง
อ่า โหของผมก็เป็นเหมือนกันเลยครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างอีกนิดนึงเพราะว่าตัวละครแบบในเรื่องของผมมันต้องมีการขี่หลังใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวละครมาร์คทุกตัวเนี่ยแทบจะไม่ขี่หลังเลย
อ่า
เพราะว่า เนื่องจากตัวละครไม่เพียงพอครับผมตัวละครของผม ผมก็เลยต้องแบบหาวิธีแบบ
อืม
แบบรังสรรค์สร้างสรรค์ตัวละครแบบออกมายังไงให้มันเข้ากับแบบการละเล่นของผมมากที่สุดครับ
อืมครับผม โอเค มาสคอตเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นอะไรโลโก้ บอกเลยว่าโลโก้เนี่ย ยาวยาว ถ้าจะให้พูดก็คือเรา ต้อง ร่างในกระดาษก่อน เราร่างกันเป็นสิบสิบอันเลยถูกไหมครับ
ใช่ครับผมโอ้มากกว่าสิบสิบอันเลยครับ
ซึ่งเราคือเอางี้ในระบบเนี่ยเขาจะให้เราร่างก่อนสักหลายๆตัวเลยยิ่งเยอะยิ่งดีแล้วเราจะมาคุยกันว่าตัวไหนโอเคที่สุดหรือเราสามารถเอาตัวเนี้ยไป adapt กับอีกตัวหนึ่งได้ไหมอ่าแล้วอย่างคุณบาสนี่ในกลุ่มตอนทำโลโก้นี่เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหตอนทำโลโก้นี่ก็ก็คิดหนักแล้วครับผมเพราะว่าการละเล่นของผมที่ผมได้คือเป็นขี่ม้าส่งเมืองถูกต้องไหมครับแล้วทีเนี้ยผมก็ต้องแบบทำโลโก้ออกมายังไงให้คนดูเขาแบบรู้เลยว่าแบบเป็นขี่ม้าส่งเมืองครับผมในตอนนี้คอนเซ็ปต์อันนี้ยากมากครับผมตอนทำโลโก้ของผม
อ่าครับ อืม อ่าถ้าอย่างของผมเนี่ยจะเป็นเก้าอี้ดนตรีเนาะซึ่งจริงๆใน draft แรกเนี่ยผมต้องการที่จะทำเป็นเหมือนเป็นเก้าอี้ที่วนล้อมรอบนึกภาพออกไหม
อ่านึกออกครับผม
อ่าแล้วก็มีเด็กที่กำลังวิ่งเป็นรูปแบบว่าตัดทอนแล้วแต่ซึ่งจริงๆผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนเป็นมีเก้าอี้ยังคง
อืม
concept มีเก้าอี้อยู่แต่ว่าเราก็มีตัวที่เป็นเทคเนาะเขียนบอกเลยว่ามันคือเก้าอี้ดนตรี
อืม อ่า
ซึ่งเลือกใช้สีให้มันค่อนข้างที่จะฉูดฉาดเนาะเพราะว่ามันเป็นการละเล่นที่แบบว่าเข้าใจไหมการเล่นดนตรีอ่ะมันก็จะมีเต้นมีอะไรอย่างเงี้ยใช้สีฉูดฉาดผมเลยคิดว่ามันน่าจะเข้ากันน่าจะสื่อถึงความสนุกสนานได้แต่ไอตัวที่น่าปวดหัวจริงๆเนี่ยจะเป็น
อ่าเข้าใจครับ
storyboard ซึ่งมันจะต่อกันเลยนะมันจะคาบเกี่ยวกันเลย storyboard เนี่ย
อันนี้แหละ
ตอนทำเราก็ต้องไป research ก่อนว่าไอการละเล่นที่เราได้เนี่ยประวัติความเป็นมาวิธีการเล่นเป็นยังไงแล้วเราจะวางโครงเรื่องเนี่ยโครงเรื่องเราจะวางยังไงให้มันสนุกน่าสนใจได้ความรู้ให้เด็กชอบ
อืม อ่า
เพราะว่าบางทีถ้าเราไม่มี storyboard ผมบอกเลยว่าไองานของเราที่ออกมาเนี่ยมันจะน่าเบื่อมากแล้วมันจะดูแบบดูไม่อยากดูจนจบ
ใช่ใช่เลย ดูแบบโอ้โหผมคิดว่าแบบถ้าถ้าแบบกลุ่มไหนไม่ได้ทำ
อ่ะ
storyboard ไว้ก่อนนะผมบอกเลยลำบากแน่นอนครับมันจะยากมากหนึ่งเลยคือยากและสองเลยคือแบบจะคิดไม่ออกถ้าคิดมาแล้วแล้วมันน่าเบื่อเกินอ่ะมันก็จะดูแล้วมันก็จะไม่สนุกครับผม
เออใช่แล้วแล้วตอนเราทำออกมาเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่ามันอะจะน่าเบื่อขนาดไหนคือเราต้องทำออกมาก่อนแล้วทำออกมาเป็นคลิปก่อนแล้วเราก็ต้องลองดูว่ามันน่าเบื่อไหมแล้วถ้าเกิดว่ามันน่าเบื่อเนี่ยงานงอกนะ
ใช่ อ่า <chuckles> ใช่ถ้าน่าเบื่อนี่ก็คือแบบต้องแก้ทั้งหมดนั่นเลยอะ
แล้วอย่างของฝั่งคุณบาสตอนทำ storyboard เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยวางวางยังไง
อ๋อ โอ้ของผมเป็นเนื้อเรื่องที่แบบมองว่าแบบเล่าประวัติความเป็นมาแล้วก็วิธีการเล่นเนาะพอแบบเล่าเรื่องพวกนี้เสร็จปุ๊บของผมก็จะเข้าสู่วิธีการเล่นเลยพอเล่นเสร็จปุ๊บก็จะแล้วก็จบเรื่องเลยครับผมก็คือ
อ๋ออ่าฮะ
จริงๆประวัติความเป็นมากับวิธีการเล่นของผมมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คลิปวิดีโอของผมเวลาผมทำเสร็จปุ๊บมันเลยออกมาแค่สามนาทีเองครับ
โอ้ยของผมนี้มันป่าไปห้านาทีกว่าเกือบหกนาทีเพราะว่าจริงๆไอตอนเล่นเนี่ยมันไม่มีอะไรเยอะหรอกก็กินดนตรีใครๆก็เล่นเป็นอยู่แล้วเพราะว่าเล่นมันตั้งแต่เด็กจนบางทีแบบเราออกไปทำงานที่บริษัทแล้วเขามีกินเลี้ยงสังสรรค์หรืออะไรเงี้ยก็ยังมีการเล่นกันเลยถูกไหม
ใช่ใช่
เออซึ่งก็เลยผมก็เลยคิดว่างั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้วิธีเล่นอ่ะไอ้วิธีเล่นกับช่วงฉากที่เราเล่นอ่ะเราเอาสักไม่นานมากเอาแค่แบบให้มีแล้วกลุ่มผมเนี่ยมันไปหนักตรงเรื่องของประวัติความเป็นมาโปสเตอร์เขาจะให้เราทำโปสเตอร์เป็นอินโฟกราฟิกในเชิงสอนไม่ใช่สอนสิให้ความรู้ว่าไอหัวข้อที่เราได้เนี่ยมันคืออะไรเล่นยังไงอันนี้ช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมครับ
อืม อ่า โอ้โหอันนี้ก็เป็นอินโฟกราฟิกเนาะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าแบบเป็นแนวแบบให้ความรู้เกี่ยวกับการละเล่นของเราว่าไอการละเล่นของเราเนี่ยคือเขาจะให้เราแบบทำแบบแนวว่าแบบการละเล่นมันสื่อมันทำอะไรได้บ้างมันออกสื่อได้แบบไหนบ้างเล่าประวัติความเป็นมาวิธีการเล่นอะไรประมาณนี้ครับผม
อ่า
ก็ให้โปสเตอร์ในแนวนี้เป็นแบบอินโฟกราฟิก
แล้วมัน วุ่นวายไหมช่วงช่วงทำวุ่นวายไหม
โหช่วงทำนี่แก้บ่อยมากครับผม
แก้บ่อย
แก้แก้เยอะเลยครับผม
โดนโดนหลายอย่างเลยโดนเยอะอยู่เนาะ
ใช่โดนหลายอย่างเลยครับ
อืม
เยอะเลยอะผมผมผมแบบผมเล่าไม่ผมเล่าผมเล่าก็น่าจะเล่าไม่หมดอะแบบเยอะมากเยอะจริงๆผม
ซึ่งจริงๆโปสเตอร์นี่ก็โดนโดนมาเยอะอยู่เหมือนกันโดนโดนหนักอยู่โดนแก้ไปหลายรอบเลยจำได้ว่ากลุ่มผมเนี่ยทำไปหกเจ็ด draft อะกว่ากว่าจะผ่าน draft ที่เจ็ดมั้งที่ที่ผ่านลองแบบทำแบบฉีกออกมาอีกแบบหนึ่งเลยซึ่งเออก็ผ่านเว้ยเขาเขาให้ผ่านเว้ยก็โอเคก็เป็นรสชาติชีวิตที่แบบว่าโดนสั่งแก้งานเยอะ
อ่า ทำอะไรเยอะๆสั่งอะไรบ่อยๆแก้อะไรเยอะ
เออ เออต่อไปจะเป็นแอนิเมชันละอันนี้จะเป็นตัวที่วุ่นวายที่สุดยากที่สุดแล้วก็ปวดหัวที่สุดก็ก็ว่าได้
ๆถ้าเปรียบแบบเปรียบเสมือนคือเหมือนเส้นชีวิตของกลุ่มกลุ่มนั้นๆแหละคือถ้าแบบแอนิเมชันไม่ผ่านก็คือแบบมีสิทธิ์ตกสูงเลยนะครับผม
จริงจริงจริงแอนิเมชันเนี่ยพวกผมทำกันนานมากใช้ใช้เวลามากที่สุดละในที่ผ่านๆมาเนี่ยที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย
ใช่
เพราะว่า มันจะเอาทุกอย่างมาใส่ในนี้หมดเลย โลโก้ motion
อือฮึ
storyboard ที่เราทำไว้ เราจะมาทำเป็นแอนิเมชันการ์ตูนยังไง
ใช่แล้วก็มัดของเรา
แล้ว เออ มาสคอต
เออมาสคอตของเรา
แล้วพอไอไองานหยาบเนี่ยมันจะมาพ่วงกัน พอไอ storyboard เรากับแอนิเมชันมาเจอกัน แล้วถ้ามันออกมาน่าเบื่อ
มันก็จะ
งานงอกนะ
งานงอกแบบสุดๆเลยแบบโห
เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนแหละ เปลี่ยน storyboard อีก อ่ะ
ใช่เราต้องเปลี่ยน storyboard เพื่อไปทำแอนิเมชันใหม่ถ้าแอนิเมชันมัน
เออ
เดิน
เปลี่ยน storyboard เปลี่ยนแอนิเมชัน แล้วแอนิเมชันทำแบบไม่ได้ทำแบบสองสามชั่วโมงเสร็จอะ
โอ้โหมาทำแบบโหนานนานมาก
พวกผมทำ
เรียกว่าจบอยู่กับประมาณสัปดาห์สัปดาห์
ทำกันเป็นเดือนได้ เอาจริงๆก็ทำกันเป็นเดือนเลยนะ
ใช่ โอ้โหโอ้ก็ถึงเดือนเลยล่ะ
อืม ทำไปแก้ไปทำไปแก้ไป ก็เป็นเป็นเดือนได้อยู่เนาะ
ใช่รวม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 แล้วก็เป็นเดือน
แต่เอาจริงๆก็มันก็เป็นถือว่าเป็นรสชาติชีวิตแล้วกัน ที่แบบว่าเราไปทำงานเนาะ
อ่า
เพราะว่า
แบบว่าจำว่าเหตุการณ์ไปทำงานว่าแบบทำงานแล้วแบบลูกค้าให้ผ่านไหมอะไรอย่างนี้ก็สั่งแก้บ่อย
เออ ใช่ แล้วยิ่งเป็นกราฟิกด้วยนี่ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้เนาะ กราฟิกก็แบบ
ๆก็จะโดนแก้บ่อยเป็นพิเศษอยู่แล้ว
โดนแก้บ่อย โดนหลายอย่าง
ใช่
แต่ก็ผ่านมาได้ละ
ครับผม
อ่ะ โอเค ก็อันเนี้ยมันจะเป็น overall เนาะ ที่ผมสรุปมาสั้นๆว่า
อ่า
เออ จะเจอประมาณนี้แหละ ทำโปรเจกต์จบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แล้วแต่แต่ละที่ด้วย แต่ละหัวข้อ แต่ละอะไรด้วย
อือฮึ
ถ้าคุณเรียนบัญชี เรียนการตลาด เรียนโรงแรม โปรเจกต์จบมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่าใช่
แต่อันนี้มันเป็นของคอมพิวเตอร์กราฟิกเนาะ ที่พวกผมเรียนกัน
ใช่
โอเคครับก็
แล้วดีอย่าง อืมนะครับ
อืม ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะน่าจะจบแค่นี้นะครับ
ก็
สำหรับ PODCAST
อ่า
ของเราในวันนี้
โอเคครับ
ก็ขอบอกอีกครั้งนะขอกราบขอบคุณอีกครั้งที่ฟังจนจบนะครับ
ผม
ขอขอบคุณทุกคนเลยที่ฟังจนจบ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้พวกผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมเรียนไปนะครับ
ผม
ก็ใกล้จะจบละ ใกล้จะออกไปใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยนะครับ บางคนก็ไปต่อปวสเนาะ
อ่าใช่ครับ
เออ อันนี้ก็จริงๆ อันนี้คุย อันนี้มันเป็นคุยได้อีก topic หนึ่งเลยนะ แบบแยก แยกเป็นอีกคลิปได้เลยว่าแบบ เออ เอาไงดีกับอนาคต
อ่าใช่ใช่แบบว่าอนาคตจะไปเรียนต่อที่ไหนอะไรยังไงนะครับผม
อืม
แยกเป็นอีกคลิปได้
โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับทุกคน ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับ
โอเคครับผม
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวก็ไปละ
ครับผม
สวัสดีครับ บ๊ายบาย